กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Etheria Restart นั่นเองครับไม่ห่างหายไปค่อนข้างนานนะเนื่องจากโทรศัพท์ผมพังก็เลยแบบเข้าเมืองไปซื้อก็เลยพักที่นั่นแล้วก็กลับมาโอ้โหมันค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะเลยไม่ได้ทำคลิปแล้วก็อีกอย่างเดียวก็คือฝนตกบ่อยมากและตอนนี้ก็คืออดไม่ไหวแล้วนะครับผมปล่อยให้มันตกไปไม่รู้ว่ามันจะมีการเข้าไมค์ไหมนะผมก็ไม่กล้าปกติผมจะไม่ใช้ตัวลดเสียงรบกวนแต่คลิปนี้ขออนุญาตใช้หน่อยก็แล้วกันถ้าเกิดว่าเสียงมันโดนบีบหรือว่ามันแปลกเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาล่ะเรามาดูกันทางด้านของตัวละครอย่างน้อง
不断自愈的力量，也没有什么可羡慕。乌鸦先生，一切什么时候才能结束呢？一两朵，三朵，一切什么时候才能结束呢？
Sania กันดีกว่าบอกได้เลยว่า DOT ในเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะขี้โกงและถ้าเกิดว่าเราเอาไปตีบอสทางด้านของมันคือตัวอะไรวะหุ่นยนต์ที่แบบมันเหมือนมีงูอยู่สองข้างอ่ะ
什么时候才能结束呢？
<laughs> ไอตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าน้อง Sania รับจบครับตัวละครไม่จำเป็นจะต้องปั้น6ดาวแล้วก็ตัวละครที่6ดาวเนี่ยมีแค่ทางด้านของมาเวลเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะตัวละคร
需要我提供什么数据吗？
生命是一种负担，
ตัวนี้ด้วยความที่ว่ามันมีการสร้าง damage นะครับผม DOT ตามทางด้านของ HP ฝ่ายศัตรูเนาะดังนั้นเราไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับผมในเรื่องของน้อง
不断自愈的力量也没有什么可羡慕。
Sania เนี่ยจะต้องปั้น H หรือว่าจะต้องปั้นเป็น
朵，
ATK ไม่จำเป็นครับขอแค่น้องยืนได้แปะ
三朵，
DOT พอบอกได้เลยว่าโคตรดีและก็บอกได้เลยนะว่าตัวละครอย่างน้อง
全都凋谢了。
Sania เนี่ยหุ้นขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนเพราะน้องเนี่ยไม่ใช่ตัวละครติด buff ที่แท้ true แต่เป็นตัวละครซับ DOT
乌鸦先生，
ยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าครับขอคนละ1ไลค์1 subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมขอแนะนำไปร้านเติมเกม
一切什么时候才能结束呢？
PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจครับก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ว่า POWERPAY
乌鸦先生，一切什么时候才能结束呢？
หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะและก็อีกอย่างครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจอ Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน PC ของคุณได้อย่างลื่นไหลเนี่ยขอแนะนำเป็น LD Player 9 เลยครับไม่ว่าคุณจะไปใช้เป็น รีไอดีเปิดโค้ดหลายหน้าจอบอกได้เลยว่าครบจบที่
两朵，三朵，
LD Player 9 เลยครับเอาล่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าน้องซาเนียเนี่ยมาดูที่การโจมตีปกตินะตัวนี้จะไม่มี
一朵，两朵，三朵，
cooldown เพราะว่ามันคือการโจมตีปกติแหละผมก็ไม่ชัวร์นะเพราะว่าการโจมตีปกติเนี่ยเขาชอบรวมทางด้านของ
全都凋谢了。
passive ติดตัวด้วยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น
乌鸦先生，
skill ที่สามารถใช้ได้ตลอดหรือมันเรียกโจมตีปกติแต่
一切什么时候才能结束呢？
skill ที่ใช้ได้ตลอดมันคือการโจมตีปกติแหละเนาะ <laughs> เรามาดูกันดีกว่านะน้อง Sania ครับจะมีการเขวี้ยงเถาวัลย์ใส่ศัตรู1 ตัวครับสร้าง
一朵，
damage เป็นจุดๆเราไม่ต้องสนใจเรื่อง
两朵，
damage เลยเรามาดูตรงนี้ครับมีโอกาส 50% ที่จะมีการมอบ
全都凋谢了。
DOT 1 stack เป็นระยะเวลา2 turn จากนั้นครับเขามี passive ด้วยผมเคยอธิบายไปแล้วนะว่า passive เนี่ยของตัวละครมันจะอยู่ที่ skill ที่
乌鸦先生，一切什么时候才能结束呢？
1 บางตัวมันก็ไม่มีนะครับให้สังเกตง่ายๆเลยมันคือตัวหนังสือสีเหลืองๆนั่นเองครับอย่างเช่น Winter Wither หรืออะไรนี่แหละสักอย่างนะอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเมื่อน้อง
全都凋谢了。
Sania สร้าง damage ใส่ศัตรูจะมีการมอบ DOT 1 stack เป็นระยะเวลา2 turn อันนี้ติด 100% อย่างแน่นอนนะจากการ up level เท่านั้นดังนั้นบอกได้เลยว่าการโจมตีปกตินี้มีอะไรบ้างหนึ่งเลยจะมีโอกาสมอบ
乌鸦先生，
DOT 50% ครับไม่รู้ว่าจะติดหรือไม่ติดนะ อย่างที่ 2ครับจะมีการมอบ DOT เมื่อเราเนี่ยทำ damage ต้องบอกได้เลยว่า
一朵，两朵，三朵，
skill 1เนี่ยเราควรที่จะอัพเป็นมากที่สุดแล้วนะเนื่องจาก
全都凋谢了。
skill นี้จะช่วยให้เราเนี่ยติด DOT ได้ในตอนนี้นะในอนาคตเราอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ ถ้าเกิดว่ามีตัวละครติด DOT ให้น้องอยู่แล้วทำไมเรามาดูกันที่
胡言先生，
skill ที่ 2 ครับน้อง Sania ครับจะทำ damage เป็น AOE ก็คือตีทั้งหมดเลยนะ และก็ไอ damage ตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยเขามีทางด้านของ DOT อยู่จะมีการขยายระยะเวลา
一朵，
DOT ไปอีก 1 turn ดังนั้น
两朵，
DOT ใกล้จะหมดอยู่ประมาณ1
三朵，
turn มีหลายๆกองอย่างเช่นมีหลายๆ stack ประมาณ
全都凋谢了。
5-6 ใช่ไหมล่ะ ทีนี้พอน้องแปะ skill ตัวนี้เข้าไป แต่ละ stack นะครับผมจะเพิ่มขึ้นอีก1 turn นะครับผมสรุปง่ายๆเลยครับ skill นี้เนี่ยเอาไว้ เพิ่มขยายระยะเวลา DOT นะ ขอแค่มีตัวติด DOT ดีๆเห็นไหมเหมือนกับสายซับ
胡言先生，
DOT ไหมล่ะ แล้วก็ต่อไปครับ damage เป็น AOE บังคับ
一切什么时候才能结束？
DOT ทั้งหมดเนี่ยมีการระเบิดทันที ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยไม่เข้าใจก็ลองคิดว่ามี DOT ประมาณ1 stack 2 3 stack ใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันจะมีอยู่หลายๆ turn หลายๆ
胡言先生，
turn ก็คือแต่ละ turn เนี่ยมอนเข้ามามันถึงจะสร้าง damage แต่น้องสามารถบังคับให้มันระเบิดได้ทันทีเลยนะครับผมโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรอมอนเข้า
一切什么时候才能结束？
turn อย่างเช่น มีอยู่ประมาณ5 stack ใช่ไหมล่ะ stack ละเท่าไหร่ดี3 turn ก็แล้วกันนะครับผมน้องระเบิดทิ้งหมดเลยโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรที่จะแรง
一朵，两朵，三朵，
skill ตัวนี้เนี่ยคุณอาจจะเห็นว่าบางครั้งเฮ้ยทำไมกดไปมันแรงจัง
全都凋谢了。
มันบังคับ DOT ระเบิดนะครับไม่ได้มาจาก damage ของ skill 200%ตรงนี้ไม่ใช่นะครับเอาล่ะและนี่ก็คือน้อง Sania เห็นยังว่าทำไมเนี่ยน้องถึงเก่ง ซึ่งน้องเนี่ยเกิดมาเพื่อขยายระยะเวลา DOT แล้วก็บังคับ DOT ระเบิด แต่อย่างน้อยน้องเนี่ยยังมี skill ที่ 1 ที่เขามีโอกาส 50%ติด DOT นะครับผม 1 stack แล้วก็มีจาก
全都凋谢了。
passive อีก1 stack มันก็ค่อนข้างลำบากอยู่พอตัวเนาะบอกได้เลยว่าถ้ามีตัวติด DOT ดีๆโอ้โหน้องหุ้นขึ้นกระฉูดครับแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องมีในทีมก็คือตัว
一朵，两朵，三朵。
DOT นะปัจจุบันตอนนี้ต้องใช้ SR ไปก่อนนะครับโดย
靠近我的家伙都死了，
SR ตัวนี้ก็จะเป็นการทำ damage มอบ
你不怕吗？
DOT เท่าไหร่1 stack เอง แต่ระยะเวลา 2 กองดังนั้น เรามีโอกาสที่มอนจะมีการเข้า turn ใช่ไหมเหลือ1 stack ให้น้องขยายระยะเวลา
莱博茨那地方我是不想回去了，
turn ไปอีก1 turn ได้
还是打擂台有意思。
ประมาณนี้ก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกัน แล้วก็ลด speed 30% ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะแล้วก็ในส่วนตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยมีการโจมตีทำ damage ใส่ศัตรูแล้วก็มีโอกาสที่จะออกสูงสุดเนี่ยประมาณ
嗯，
50% ครับแล้วก็นอกจากแบบมันไปช่วยต่อสู้ใช่ไหมช่วยต่อสู้เนี่ยไม่ได้แปลว่ามันจะติด
这次装在哪里呢？
DOT ให้นะครับโดยการติด DOT เนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงนี้เริ่มต้นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะเป็น 20% ใช่ไหมอัพได้สูงสุด 35 คุณลองคิดดูอย่างเช่นน้อง Sania ทำ damage ไปปุ๊บตัวนี้มีโอกาส 50% ที่จะช่วยสู้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสช่วยสู้แล้วจากนั้นมาลุ้นที่ตรงนี้ครับมีโอกาสติด
莱博茨是不想回去了，还是打擂台有意思。
DOT หรือเปล่าถ้าเกิดว่าติด DOT น้อง Sania ขยายให้นะครับผมใน turn ที่
鲜艳的颜色让我觉得刺眼。
น้องจะใช้ skill ตัวนี้ พอเห็นภาพแล้วใช่ไหมและนอกจากฟางกัสนะครับผมก็จะมีอย่างโอบอนที่สามารถใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าโอบอนเนี่ยณปัจจุบันคือเราเล่นทางด้านของทีมที่ต่อสู้กับบอสใช่ไหมโอบอนเนี่ยเป็นสีที่แพ้ทางก็เลยไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าจะเอาก็เอาเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับผมจะได้ไปทุกๆโหมดเนาะแต่โอบอนก็โอเคเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราไปเล่นแบบตีหมู่อะไรอย่างเงี้ย
都说我的列车从不晚点。伊利靠近我的家伙都死了，你不怕吗？要想收到你的车费了，那么
โอบอลก็จะช่วยติด DoT ให้กับตัวละครนู้นตัวละครนี้แล้วน้องก็บังคับระเบิดก็ใช้ได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะมีการเลือกใช้อันไหนส่วนตัวผมแล้วจะเลือกเป็นฟางกัดนะครับแล้วก็ตัวละครในทีมที่ขาดไม่ได้เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะปั้นกันมาอยู่แล้วมันก็คือตัวละครอย่างมาเวลนั่นเองครับมาเวลเป็นตัวละครที่ลด
你想去哪儿？都说我是个疯子，可我清醒我的表情很奇怪吗？你也觉得我应该多笑笑吗？
turn โหดที่สุดในเกมแล้วซึ่งลดอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับผมลดในเรื่องของ turn gauge เป้าหมาย อันนี้และก็ยังลดในเรื่องของความเร็วและที่สำคัญนะครับผมที่จะต้องเล่นกับน้องเลยก็คือลดในเรื่องของ effect rate effect rate ตรงนี้มันจะมีโอกาสต้านสถานะอย่างเช่นพวกประเภท DoT หรือว่า debuff อะไรต่างๆที่เจาะกงเจาะเกาะเอาเป็นว่า debuff ที่ติดศัตรู
我并不否认情感与情绪的价值，
มันมีโอกาสต้านดังนั้นไอ้ตัวนี้มาช่วยในเรื่องลดของการต้านมันจะเป็นตัวละครที่โคตรที่จะดีขาดไม่ได้เลยนะครับผมในทีมน้องก็ได้เป็นกี่ตัวแล้วก็จะเป็นทางด้านของมาเวลใช่ไหมล่ะ1
但多数时候，那只会影响我们做出合理的判断。
2นะครับผม 3อีก 2 ตัวอีก2ตัวเนี่ยผมมีอยู่แนะนำนะครับผมก็อาจจะแพงหน่อยนะถ้าเกิดว่าใครรีไอดีมาได้น้องลิลลี่ก็เอาน้องลิลลี่ก็ได้เนื่องจากน้องลิลลี่เนี่ยเขาจะมีการแปะ
都说我是个疯子。
Twin Trick นะครับผมตรงนี้แล้วก็เวลาเขาโจมตีปกติใช่ไหมไอตัวละครที่ติด Twin Trick เนี่ยเขาจะมีโอกาสออกนะครับผมมาช่วยต่อสู้ประมาณนี้นะครับผมดังนั้นผมบอกเลยว่า น้องลิลลี่เนี่ยเหมาะมากนะครับผมแล้วก็มันจะเป็นทีมที่ของไม่เยอะก็สามารถตีบอสชั้นเกือบสูงสุดได้อะประมาณนี้นะครับผมและนี่ก็คือความเก่งแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเร่งความเร็วอย่างโดกิโดกิใช่ไหมตัวนั้นก็สามารถใช้ได้แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ยลิลลี่เล่นมือนะครับผมสามารถใช้ของน้อยแต่ตัวนั้นก็สามารถ
让观众抽一张。那个，你能帮我？
auto ได้ก็เลือกเอาก็แล้วกันนะ <laughs> โอเคแล้วก็ตัวสุดท้ายครับน้องเฟย่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะมีกันอยู่แล้วถามว่าทำไมต้องเอาเฟย่าจริงๆเอาตัวละครอื่นก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้องมีอาที่จะมีการช่วยดัน
你怎么选？
turn gauge ของเป้าหมายประมาณนี้สามารถใช้ได้เยอะเลยแต่ส่วนตัวแล้วที่ผมใช้เฟย่าก็เพราะว่ามาเอา buff ในเรื่องของ
要约我一起入梦吗？
def เพิ่มขึ้นมันจะได้ลด damage นะครับผมประมาณนี้ซึ่งอีกหนึ่งตัวเนี่ยคุณอยากจะใช้เป็นตัว heal ก็ได้นะครับผมไม่ว่ากันยังไงก็ไม่ได้ต่างกันมากครับแค่ผมเอาตัวนี้มาคือให้มันยืนได้ไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะแตกตั้งแต่
先说好，可是很危险的。你也想听我唱歌？美梦与噩梦只在一念之间，就看
turn แรกประมาณนี้ถ้าเกิดว่าของเราหนาพอมันก็ไม่แตกครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีของหนาขนาดนั้นตัวละครตัวนี้ที่มอบ
你怎么选。
def ให้มันจะดูดีเรามาดูตัวละครอย่างมาเวลครับ
我的表情
speed ประมาณนี้ก็โอเคแล้วจริงๆมัน
奇怪吗？
peak เกินไปนะประมาณ
你也觉得我应该多笑笑吗？
109นะครับผมโอเค109เนี่ยน่าจะได้เริ่มก่อนมอนแล้วประมาณนี้นะครับผมส่วนน้องลิลลี่ก็เอาแบบ
我是魔术师林迪，
ความเร็วให้พอส่วนใหญ่เนี่ยเน้นความเร็วหมดเลยนะแต่ละตัวไม่ได้อะไรเลยตัวนี้
准备好迎接。
靠近我的家伙都死了，
ก็ใส่ของตามมีตามเกิดครับขอแค่ให้ยืนได้ก็พอ
你不怕吗？
<laughs> เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ช่วยสู้ตัวนี้ก็ของตามมีตามเกิดครับยืนได้ก็ดีนะครับผมเร็วได้ก็ดีแล้วแต่นะไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆ
美梦与噩梦只在一念之间，就看
怎么，
คือต้องเอามาเวลเนี่ยให้เร็วกว่ามอนให้ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเร็วกว่ามอนไม่ได้ก็อัพให้มันเป็น5ดาวตรงนี้อาจจะใช้ทรัพยากรเยอะหน่อยแต่คิดว่าหลายๆคนก็คงปั้นอยู่แล้วมันคือตัวขี้โกงอ่ะไม่ว่าจะเป็น
需要我提供什么数据吗？
PVP หรืออะไรก็ตาม ก็มาเวลนะครับผมก็ปั้นไป
大家好，
ลิลลี่ความเร็วหมด
我的
这是拉比温，
เลยนะครับผมใส่อะไรก็ได้ขอแค่มันยืนได้แค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากเอาล่ะเดี๋ยวเราลงไปเล่นก่อนเดี๋ยวก็จะมาแนะนำช่วงท้ายเกมกันแล้วกันเนาะว่า
怎么要？
artifact ไหนไม่ดิโมดูลตัวไหนนะครับผมที่มันเหมาะสำหรับน้องถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีของพอแล้วในตอนนี้ผมแนะนำในส่วนที่ของมันยังกากๆไก่ๆเกลือนะ <laughs> ขอแค่ตัวละครมันยืนได้ณปัจจุบันตัวละครที่ยืนได้มีกี่ตัวของผมนะก็คือมาเวลนะอันนี้ใส่ของที่พอยืนได้อยู่แล้วก็จะมีฟางกัสยืนได้แล้วก็น้องลิลลี่ยืนได้ดังนั้นผมจะรีให้มอนเนี่ยมาโจมตีใส่ตัวละครทั้ง3ตัวนี้ถ้าเกิดว่าไปตีน้อง Sania หรือจะไปตีเฟรย่าผมบอกเลยว่ารีครับเพราะว่ามันยืนไม่ไหวโอเคตีมาโดนใครโดนน้องเฟรย่าอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะว่าเฟรย่าของผมไม่ถึงผมใส่ของกากมาก็เลยจะรีนะครับผมใครที่เป็นปัญหาแบบผมตัวไหนที่มันยืนไม่ได้ในบอสรอบแรกให้ทุกคนทำการรีนะครับผมหลังจากที่ของเรามีแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจครับแต่อันนี้ผมถอดของ
不要紧。
结局已经写下，
ออกหมดนะเพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นภาพว่าเราของน้อยเราก็สามารถรีนะครับผมให้มันผ่านได้แล้วก็ต่อไปครับลิลลี่เนี่ยผมยืนได้นะแล้วก็
你的时间到了。
buff ให้กับทางด้านของน้อง Sania น้อง Sania จะได้ Twin Trick นะครับผมเห็นไหมตัวสีทองทองตรงนี้โจมตีปกติไปครับติด DoT ไป1 กองนะครับผมโอ้โหก็ติดจาก
感到困倦了吗？
passive แล้วก็ไม่ติดจากไอ้อะไรนะการโจมตีปกติใช่ไหมถือว่าดวงซวยทำไมอัดคลิปแล้วดวงซวยวะ
试试我的新装置怎么样？
<laughs> รอบแรกดวงซวยไปนะปกติแล้วผมเล่นเนี่ยก็ผ่านยาวๆเลยแต่พออัดคลิปนี่
计算完毕，你无处可逃。
อาถรรพ์จริงๆนะครับผม ไม่ติดตามที่หวังมานะครับผมแล้วก็ buff ให้น้อง Sania น้อง Sania โจมตีปกติไปปุ๊บติด DoT 2กองสวยงามมากครับผมแล้วก็ทำการ buff นะครับผมลด damage เลย ได้ def นะไม่ใช่ลด damage โจมตีไปตุ้มนะครับผมติดอีก1กองครับ จังหวะนี้มาเวลมาเหรอ ใช้ skill นี้ละกันนะครับผมปึ๊บไม่รู้ว่ามีประโยชน์ไหมไม่มีหรอก
专心点。
<laughs> โอเค
意外。
โดนโจมตีมาครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราจะใช้เป็น turn gauge นะครับผมโดยการเรียกน้องซานีไปโจมตีซานีอะไรล่ะ Sania ซึ่งตอนนี้มีอยู่ประมาณ3กองครับน้อง Sania ถ้าโจมตีปกติมาอีกเราจะได้แบบนั่นไง
要我做什么？
ดวงยังแบบยังหมาเอาจริงหมาจริงโอ้โหอะเราต้องเล่นแบบตามมีตามเกิดแล้ว 60% ไม่ติดครับเราก็นั่นแหละครับผมทำใจนะจริงๆอยากโอ้โหตัวนี้เนี่ยมันจะเรียก
此刻正是梦断之时。
turn บอสมาปุ๊บนั่นไงว่าแล้ว นั่นแหละนะครับผมโจมตีปกติไปโอเค ตุ้มเข้ามาครับผมไม่ตายครับแล้วก็เรียกอีก
意外。
นะครับผมติดแค่1รอบไอ้เหี้ยทำไมมันดวงซวยขนาดนี้ <laughs> ผมไม่เคยติด1กองนะแต่แบบอัดคลิปเฮ้ยอาถรรพ์สุดยอดสุดยอด2รอบอะนะเฮ้ย ก่อนหน้านี้คือเล่นแบบชิวๆเลยอะไรครับเนี่ยอัดคลิปแล้วแบบ
早点开始，
อาถรรพ์นะไม่เป็นไรถือว่าดวงซวยไปนะครับผมจะได้เห็นภาพว่ามันรีได้รีได้แล้วก็
早点结束。
结局已经写下，
กดใช้ skill ไปครับ
你的时间到了。
ถ้าของมีเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรีเลยนะปึ๊บ ไม่ลด turn gauge นี่มาอีกเรื่อยๆครับผมน่าจะมีเป็น10 รอบก็น่าจะไม่ผ่านนะดูทรงแล้วโจมตีก็ไปที่ลิลลี่ครับลด
放心，我会回应你的期待。
gauge turn ปึ๊บเราจะไปแบบเร็วๆเลย
计算完毕，无处可逃。
จากนั้นนะครับผมน้องลิลลี่ buff ให้กับ Sania Sania ครับโจมตีปกติไปปั้มนะครับผมได้ DoT มา2 กองมันต้องแบบนี้
请闭上眼，清醒才是恩赐。
ลด damage ครับจังหวะนี้ฟางกัสเราต้องเอาอีก1กองโอเคสวยงามมากครับที่ติดแล้วก็ skill ตัวนี้นะครับผมเราจะใช้นะใช้เพราะอะไรก็คือ เดี๋ยวมอนมันตีซ้ำโจมตีนี้ไปโอเค ปัดไปครับตู้มแบบนี้แล้วก็ต่อไปครับโจมตีปกติปุ๊บ ลากไปนะครับผมติด DoT อีก2กองนี่แหละนะครับผมตอนนี้เรามี1 2 3 4 5นะครับผมจะมีอยู่3อันที่จะหมดแล้วเราก็จะขยาย debuff คุณลองคิดดูว่าถ้ามันมีตัวติด
都枯萎吧。
DoT ดีๆเนี่ย
感到困倦了吗？
แม่งเมื่อกี้ขึ้นต้านสถานะด้วยใช่ไหม <laughs> ไม่ติดกองเพิ่มขึ้นไม่เป็นไรครับเราก็จะใช้ตัวนี้ครับเพื่อเร่ง turn แล้วก็ล่น
随我一起聆听
turn บอลโอเคนะครับผมล่นไม่ได้
这梦碎的呼喊吧。
ไม่ขยับเลยอะไรครับเนี่ย โอเคบอสมาโจมตีลิลลี่ยังไม่ตายโจมตีปกติไปฟางกัสทำหน่อยเว้ยโอเคติด DoT ครับฟางกัสตีอีกไม่ติดครับผมแล้วก็ต้องมีคนตายไหมยังไม่มีคนตายครับโจมตีปกติเรียกไปตีโอเคติด DoT 2 กองโอ้โห
请闭上眼，呵，
ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะโอ้ไม่ติดว่ะจริงๆจังหวะนี้เนี่ยเราสามารถกดระเบิด
要我做什么？
DoT ได้นะแต่ว่าผมคิดว่ากองมันน่าจะน้อยไปนะดังนั้นขอยังไม่ติด DoT กันแล้วกันน่าจะมีตัวละครที่ตายอยู่แล้วปุ๊บโอเคติด DoT มาอีก2กองปุ๊บ
还是
ถ้าเกิดว่ามี DoT เยอะเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยกดระเบิด damage ไปที่ ulti ของน้องเลยนะมันจะได้จบไวๆ ปุ๊บเห็นไหม เราแค่แบบรอ turn มอนเข้านี้ตายแล้วไม่รอดแล้วเนี่ย
感到
อ่ะมอนเข้า turn ตายครับผมไม่รอดเห็นไหม
万物归于死亡，
ง่ายนะครับผมได้มา
这才是正确的结局。
ระดับ3 อันโอ้โหของเกลือมากเลย <laughs> เอาล่ะสไตล์การเล่นเนี่ยจะมีเป็นประมาณเท่านี้หนึ่งเลยขอแค่ยืนได้นะครับผมแค่ไม่กี่ตัวก็พอแล้วนะครับผม
需要我提供什么数据吗？
อย่างเช่นตัวละครมาเวลเนี่ยควรขึ้น5ดาวเพื่อที่จะเอา speed อยู่แล้วแล้วก็ตัวละครอื่นๆเนี่ยก็แค่ทำ speed มาเฉยๆนะครับผมมาติดหน่อยตัวไหนที่อยากจะทำให้ยืนได้ก็แล้วแต่นะครับผมจะได้ไม่ต้องรีหลายรอบถ้าเกิดว่าเราทำตัวบางเนี่ยมันก็รีหลายรอบส่วนของที่ต้องการใช้ก็คิดว่าน่าจะมีฝั่งนี้ใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับผมของน้อง
生命。
Sania นะเราจะมีการใช้ตัวนี้ครับเมื่อถูกโจมตีโอกาส 25% ที่จะมีการโจมตีสวนกลับด้วยโจมตีพื้นฐานนะครับผมตรงนี้ก็จะเหมาะกับ น้อง Sania อย่างมากเลยแล้วก็ส่วนอื่นเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วมั้งแล้วก็ตัวนี้อะไร ATK โอกาสอ๋อนะครับผมหลังจากอนิมัสใช้ skill โจมตีใช่ไหมมีโอกาส 20% ตรงนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับผมมีตัวสีเหลืองแล้วนะที่จะมีการสะท้อนการโจมตีกลับใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็สามารถใช้ได้แต่มันเป็น ATK อ่ะเราไม่ค่อยได้ใช้มั้งเนี่ยเอ้ยแต่ถ้าเกิดว่าเรามาด่านสุดท้ายได้เนี่ยมันมี drop ตัวนี้ด้วยนะแล้วคือได้ HP 25% นะครับผมได้ก็ ACC โอ้โหไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ไอตัวเซตเขียวเลยเป็นการรวบมาให้แล้วโคตรดีอ่ะ <laughs> แต่ว่ามันก็ยากอยู่เมื่อถูกโจมตีจะเร่ง turn ไม่จำเป็นครับแล้วก็ตรงนี้ def ไม่จำเป็นนะครับผม น้อง Sania เนี่ยขอแค่แบบตีอย่างเดียวเลยโจมตีปกติ speed กับ DoT เหรอเอ้ย speed บวกไอตัวนี้โอ้ตัวนี้สำคัญกว่าใช้ได้ใช้ได้ โอเคจะเป็นประมาณนี้นะครับผม เมื่อถูกโจมตีจะมีการเร่งเกณฑ์ turn แล้วแต่ท่านผู้ชมครับว่าจะใส่แบบไหน แล้วก็ด่านสุดท้ายนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงอยากจะผ่านใช่ไหมผมบอกได้เลยว่าตอนนี้มีผ่านไหมยังไม่มีโอเคทีมเนี่ยจะใช้เหมือนเดิมเลยเพียงแค่เอาตัวนี้เข้ามาครับผม1ตัวละครเท่านั้นแล้วมันจะดีขึ้นสิ่งที่เราควรมีนะถ้าเกิดว่าใครมีโอ้โหยินดีด้วยทีม DOT ของคุณแม่งแบบ น่าจะผ่านได้แบบ2ดันเลยอะ
收起你的好奇心，
นี่ตัวนี้ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมี passive ตรงนี้ครับผมโอกาสที่เราเวลาเราทำ
别打听那些你不该知道的事。
damage ไปใช่ไหมมันจะมีการลบล้าง buff 1อย่างออกจากเป้าหมาย และไอ้ buff ตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นปัญหากับบอส2ตัวเลยนะครับผมเนื่องจากเนี่ยเห็นไหมบอสมันจะมีการต้านสถานะเว้ยดังนั้น <laughs> debuff เราเนี่ยไม่ติดอย่างแน่นอนจะลด turn มันก็ไม่ได้นะครับผมโอ้โหแล้วก็บอสอีกตัวหนึ่งที่เป็นปัญหาใช่ไหมตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับปัญหาในตอนนี้เนี่ยเราลงระดับ IV มันไม่ได้มีปัญหาหรอกเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการต้านสถานะแต่ถ้าเกิดว่ามีการต้านสถานะเมื่อไหร่เนี่ยงานงอกนะครับผมแล้วก็ตัวละครที่เราจะใส่นะครับผมก็เอาจริงๆจริงๆมันตัวแทบออกไม่ได้เลยเนาะ
需要我的力量吗？一带。
<laughs> เราไม่ได้เน้นฮิลอยู่แล้วเราเน้นแปะทางด้านของตัวละครอย่าง debuff ใส่ของฟูวูมานะครับผมแล้วก็ใส่ตัวละครธาตุมืดก็คิดว่าน่าจะจบแล้วแหละนั่นแหละมันค่อนข้างที่จะชิบหายโอเคเอาไว้เป็นประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวละครอย่างน้อง Sania ไม่รู้ว่าอัดคลิปไปกี่นาทีนะจะพยายามตัดให้กระชับมากที่สุดเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็บอกเลยว่ามันยังไม่มีการติด DOT ดีๆถ้าเกิดว่าตัวละครติด DOT ดีๆเนี่ยโอ้โห Sania บอกได้เลยว่าแม่ง OP ทุกโหมดอย่างแน่นอนครับการที่คุณได้มาบอกเลยว่าไม่ใช่น้องไม่เก่งครับน้องยังไม่มีตัวแปะ DOT ให้แค่นั้นเองสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ